I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมONEPIECE Bounty rush เหมือนเดิมนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโคบี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ในซีรีส์ของตู้ใหม่ที่เรากำลังทำอยู่นะครับจบตัวนี้ก็น่าจะไปกลับไปอยู่ในดีดักแล้วก็ไปเล่นคินามอนกันเหมือนเดิมนะฮะใครที่รออยู่ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับจะได้ดูแล้วนะครับก่อนที่จะไปดูผมรีวิวโคบี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่าน trait skill แล้วก็ดู detail เบื้องต้นของตัวโคบี้ก่อนที่เราจะหยิบไปเล่นกันนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปเล่นในโหมด challenge เหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปก่อนๆหน้านี้นะ2คลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครมันยังเวล60อยู่นะครับยังไม่เวล80นะคงเอาไปเล่นใน rank ไม่ได้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดู trait ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวโคบิให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัว4ดาวธรรมดาในมุมมองผมก็ได้เยอะดีนะครับมี trait ที่จำเป็นด้วยนะครับนะก็จะมี trait ที่ให้มาตั้งแต่4ดาวนะครับได้มาตั้งแต่4ดาวก็จะมีแบบเพื่อนร่วมทีมถูก KO จะทำให้ skill ที่2ลด cooldown ไป 20% นะครับแต่ว่าเพื่อนตายเยอะก็จะได้ใช้ skill 2บ่อยนะครับ แล้วก็เป็น trait สายวิ่งพื้นฐานนะครับก็คือเมื่อเลือดของเขามากกว่า 80% นะครับจะดึงธงไวขึ้น 50% นะครับ แล้วก็เมื่อเขาดึงธงได้นะครับจะมีการรีเลือด 15% แล้วก็ทำให้ skill ที่1เนี่ย cooldown มันลดลง 30% นะครับนี่คือ trait เบื้องต้นที่ได้ตั้งแต่4ดาวนะครับต่อไปเป็น trait ที่เราจะได้มาหลังจากที่เราทำการปลด limit break 5ดาวเลเวล80 ไปนะครับจะได้เพิ่มมา2 trait ก็จะมีการใช้ skill ที่1จะ boost speed ให้ตัวเอง 10% เป็นเวลา15 วินะครับแล้วก็จะมี trait ลด damage ด้วยเยี่ยมมากนะฮะ แบบว่าเลือดมากกว่า 70% นะครับลด damage ที่ได้รับลง 20% นะนี่ดีมากนะครับ แบบไม่ต้องไปยืนในธงอะไรมันเลือดเทอะเนาะนี่ก็ใช้ได้นะครับผมอัพ boost ก็จะมีการต้านสถานะชนเซได้ด้วยนะครับเมื่อเลือดของเขามากกว่า 100% นะครับ ต่อไปมาดูที่ skill ผมทีม boost จะเป็นทีม boost attack นะครับ attack ธรรมดานะไม่ใช่ attack รุ้งนะครับเป็นตัวธรรมดานะอย่างที่บอกแล้วก็ skill ที่1นะครับจะเป็นการใช้น่าจะใช้เคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็โจมตีระยะไกลได้ด้วยนะครับสร้างความเสียหาย365 damage นะครับผมแล้วก็ cooldown จะอยู่ที่20 วินาทีนะครับ skill 2เป็น skill heal นะครับท่านี้แต่ว่ามันมีสถานะอะไรไม่รู้ผมยังไม่แน่ใจต้องไปกดในเกมน่าจะเป็นอมตะนะครับอมตะ3วิไหม ประมาณนั้นครับน่าจะใช่นะครับแล้วก็จะมีการรีเลือดด้วย skill นี้นะครับ อัพเต็มจะรีเลือดอยู่ที่239นะครับลบ Attack ศัตรูลงด้วยถ้าเกิดอัพเต็มนะครับลบ Attack 10% นะครับ20 วิ cooldown ท่านี้อยู่ที่33 วินาทีนะครับนี่คือ detail คร่าวๆของตัวโคบี้นะครับผมหลักๆก็คงจะเน้นดึงธงให้เข้าแหละนะครับเพราะว่าตัวของโคบี้เนี่ยดึงธงแล้วมันได้ลด cooldown skill เนาะได้เลือดคืนนะครับ แหม ผมว่าหาเหรียญสายพลังโจมตีมาให้ด้วยก็ดีนะ แบบว่า3 stack อ่ะแบบ HP Attack Defense นะครับ เหรียญลูฟี่ก็ได้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะมีดึงธงมาให้ไงฮะประมาณนี้แล้วกันฮะคงไม่ไกลให้มากเดี๋ยวไว้ผมไม่ได้ในดีดักผมทำแนวทางให้เพราะตัวนี้ผมอยากเล่นนะครับโคตรอยากเล่นเลย เดี๋ยวไว้สุ่มได้ทำแนวทางออกมาให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับไปครับท่านเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าโคบี้ในเกมจะเท่ขนาดไหนนะครับผมไป มาครับผมจับคู่ตื่นไปที่เรียบร้อยนะครับตาแรกก็ด่านอวตารตอนกลางคืนนะครับ โอ้สีแดงเยอะด้วยเยี่ยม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 คิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะเงียบเหมือนคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าโคบี้นี่ก็น่าจะพอมี damage บ้างนะครับพอมีบ้างย้ำว่าพอมีบ้าง <laughs> นั่นแหละแต่ผมจะพยายามเอาตัวมันไปวิ่งเก็บธงอ่ะตัวมันได้เท่อะทุกคนเอ้ย <coughs> มันคงฆ่าใครได้ยากนะครับ skill one shot ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ แรงๆมันก็มีท่าหนึ่งใช่ไหมท่าทำ damage มันอะหลักๆมันต้องไปเอาไปวิ่งเก็บธงนะครับ ธงกลางตัวนี้มันค่อนข้างการันตีนะถ้าเกิดเอาไปเล่นเนี่ย มันค่อนข้างจะชัวร์เรื่องธงกลางธงแรกนะครับ ไม่ใช่ธงแรกที่บ้านหมายถึงธงกลางแบบเราจะได้เป็นธงแรกอะไรเป็นคนแรกอะไรแบบนี้นะเข้าใจไหมเนี่ยผมอธิบายงงไหม แบบว่าคือถ้าเราเอาโคบี้ไปแบบ ไปเล่นแบบสายวิ่งเก็บธงอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับผมธงกลางเนี่ยเราน่าจะมีสิทธิ์ได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะถ้าเกิดเราเข้าเป็นอย่างเงี้ยสมมติผมเข้าไปอย่างงี้ ไปกับโอเด้งก็ได้อะไปกดท่า2ไว้นะครับมันจะกันเป็นน่าเหมือนน่าจะเป็นอมตะนะครับ3วิเนาะโอเด้งน่าจะเข้าไปแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวตาหน้าก็ทำให้ดูก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่า มันจะมีโอกาสให้ได้ดูไหมนะครับ ก็คือโคบี้เนี่ยสไตล์การเล่นในอนาคตถ้าผมได้ตัวมาผมอาจจะ เอาไปทำให้ดูนะครับแบบว่าท่าหนึ่งไปแล้วรีบไปธงกลางแล้วไปกดท่า2เพื่อเป็นอมตะแล้วเราจะมีโอกาสดึงธงตรงนั้นได้นะครับ ประมาณนั้นครับ โอเด้งมาถึงนี้แล้วนะ ได้ไหมเพื่อน โอเด้งคนนี้เจ็บปะเนี่ยเบอร์อะไรเนี่ยขอดูเบอร์ก่อนโอเคเบอร์5เดี๋ยวฮิวไว้ก่อน โอเคฮิวให้ <coughs> นี่กดหัวใจให้ด้วยเอ้ยเลือดเรื่องของเพื่อนเรื่องของเพื่อน โดนไหมเนี่ยโอ้ไม่โดนสวยแล้ว ตบ ผมชอบท่าตีเนี่ยล้ม2โอ้โหผมชอบท่าตีมดราม่าเอ้ย5-0นะนี่ ครับโอ้ยผม perfect dodge เร็วไปนะ ลุมตีโดนลุมตี help me ไม่ได้แล้วผมสู้ไม่ได้นะครับเราไม่มี damage สู้เขานะเดี๋ยวเรารอ boost ติดแล้วเราให้ฆ่าเขาดีกว่า ตรงนี้ฟี่รอโดนตัดเลือดไปแล้ว หลบ โอ้ยเพื่อนช่วยสวยงาม เฮ้ยผมมีบูแล้วผมขอไปโป้งให้สอนหน่อยได้ไหมโป้งให้สอนหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่รู้เยอะอ่ะ เพื่อนเพื่อนรู้พี่รอเดี๋ยวเราฮิวให้เดี๋ยวเราฮิวให้ เคฮิวสวยครับฮิวโดนพี่รอพอดีนะผมโดนใครตัดเลือดมาไม่รู้ผมฮิวให้เพื่อนก่อนอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยี่ยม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  หนึ่งธงในท่า1 30 เปอร์ได้เยอะอยู่นะฮะ มันดึงมาเพื่อเอาไว้เคลื่อนที่อะทุกคนอย่าไปทำ damage เลยผมว่าโอเคตรงกลางต่อครับตรงกลางต่อ เลือดเราน้อยเราโดนตัดเลือดเราเลยไม่ได้เลือดคืนนะครับตอนดึงธงแต่เราได้ skill ที่1มา 30% นะครับ ดึงมันอะบอกเลยใครสายดึงธงผมเอาตัวนี้ไปเล่นดึงมันอะ โอเคเดี๋ยวรอดูหายไอตัดเลือดมันหายไปก่อนผมค่อยใช้ท่า2ใหม่ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อนด้วยฮิวให้ฟี่รอก็ได้ฟี่รอมานี่ดิเดี๋ยวฮิวให้เร็ว มานี่มานี่เดินมานี่ มันมีข้อความบอกไหมเนี่ยไม่มี ตรงนี้ก็ได้ครับ มา สวยโอเคผมมีไว้แล้ว นะครับเกมนำแล้วอ่ะเฮ้ยโป้งให้สอดอย่างเงี้ยแล้วจะโป้งเข้าไปไม่ตาย <laughs> พายุปั่นกูตายแล้วเนี่ยโอ้โหเกือบแห้งเกือบแห้ง ได้อยู่ได้อยู่ พี่รอไม่เจ็บนะเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอท่า2รอแป๊บนึง ผมโอ้โหท่า2ผมยังไม่มาแต่โอเด้งรับอยู่นะครับตรงนี้ เฮ้ยบูติดไหวแล้วเงี้ยไหวแล้วไหวแล้ว ตีใครอะตีใครอะ เรียบร้อยโอ้โห damage อยู่ไหนเนี่ยโอ้แม่งมาภาคเดียวกับเซนโทมารุอีกแล้ว โดนไหมเฮ้ยโรเจอร์สวยงาม เรียบร้อยฮะตรงนี้น่าจะได้ธงแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาช่วยเพื่อนก่อน หิวให้ ดึงให้ได้เอาแบบ50เลย เอา50เลย โอ้นิดเดียว <laughs> เห็นไหมตัวมันดึงธงโหดมากเลยนะเว้ยแต่ว่าเรื่องการทำ damage มันสู้ตัวอื่นไม่ได้หรอกนะครับผมว่า อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะคลิปที่ไอสองคลิปที่เรารีวิวไอตัวละครที่อยู่ในซีรีส์ ตู้ใหม่อ่ะคือล็อกด่านเว้ยแต่คลิปนี้ไม่ล็อกด่านเว้ยทุกคน <laughs> คลิปนี้ไม่ล็อกด่าน มันเป็นอะไรที่ดีมาก ตอนนี้เราได้อาราบาต้าตอนเช้านะครับผมนึกว่าจะแบบอาราบาต้าตอนกลางคืนยาวๆเลยเนี่ย ดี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  ไอสองคลิปก่อนหน้านี้คือล็อกยับเลย คลิปนี้น่าจะไม่ได้คิวใครฮะเพราะมันเป็นตัวเก็บธงตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าเก็บธงมันเก็บชัวร์มากเลยนะถ้าเราอยากจะได้แบบธงกลางแน่ๆกดท่า2แม่งได้แน่ๆเว้ย3วิยังไงก็ดึงทันนะครับมันเป็นอมตะเลยอะ ยอด หิวได้ด้วยนะครับเพื่อนตายก็จะได้ท่า2มาเนาะดึงธงก็จะได้ท่า1นะครับ รีบไปเลยนะครับ <coughs> ผมทำให้ดูผมทำให้ดูผมทำให้ดูถ้าผมถึงก่อนนะโคบี้เขาก็มาว่ะ ไม่ได้อะ โหมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยโคบี้มันรู้เยอะอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะผมออกก่อนเดี๋ยวเราหาธงเก็บดีกว่า โดนต่อยแน่เลย ครับเดี๋ยวเราจุกเราเน้นจุกก่อนตอนนี้ทำเกมให้เพื่อนนะครับให้ยังไงให้ธงมันนำให้ได้อะ ให้เพื่อนมีสเปซอะโอเค เอามาตายแล้วแต่ว่าผมจะยืนไม่ให้เขาดึงธงคืนนะครับ โอเค ไอพวกเชิงหนาๆเนี่ยผมบอกเล่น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 โคบี้น่ากลัวนะครับผมบอกแค่นี้แหละ อ่ะตรงนี้เขาดึงแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรผมไปตรงนู้นก็ได้ เอาโดน cancel skill อ่ะ ไอ้นี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ไม่เป็นไร เรามาดึงธงใหม่นะครับไม่ซีเรียสได้เรื่อยๆนะครับ โหไม่ได้คนนี้มันไล่ผมแบบบีบบีบเลยว่ะ เอามาตักก่อน โอเค อ่ะดึงคืน มาดิ มาดิเขาบูทก่อนนะเพราะว่าธงเขาได้เยอะกว่าเรานะ เขาไปมาตัดเราก็ไม่ยุ่งเราก็เดินดึงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเขาก็จะไล่เราครับเห็นไหมไม่ไล่ไม่ไล่เพื่อนเราก็กลับไปกันแหมเราทำสเปซให้เพื่อน โอ้ช้าเพื่อนนิดเดียวเอง นี่ นายมันเอื่อยเฉย นายโดนลำแสงเอื่อยเฉยมาปะเนี่ยอ่ะช่วย อ้าวผมใส่ skill ไม่โดนว่ะ แหมฝากตรงนั้นไปก่อนเฮ้ยขอผ่านหน่อยนะเพื่อน <laughs> perfect dodge ได้เลย รับไปรับไปรับไปเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้อุซบอุซบอุซบมานี่อุซบนี่ เคฮิวฮิวสวยสวยสวย ได้ค่าไหมกูขอค่าสักคลิปได้ไหม เออโอ้โหกูได้ค่าแล้วเล่นโคบี้ได้ค่านี่ต้องดีใจเนี่ย โอเคครับตรงนี้ให้เขาตีกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บธงเหมือนเดิมครับสไตล์การเล่นสายวิ่งมันจะประมาณนี้จูเก็บธงหา space ให้เพื่อนเล่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ตาเหี่ยวขึ้นมาตามผมคนนี้เล่นเป็นนะ เราต้องหา space ให้ตาเหี่ยวแล้วตอนนี้โอเค ตาเหี่ยวยืนแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวมาฮิวให้มาฮิวให้แล้วมาฮิวให้แล้ว ฮิวสวยงาม โอเคครับตอนนี้ตาเหี่ยวตายไปแล้วไม่เป็นไรผมดึงใหม่ โอเคเรามี space แล้วครับเห็นไหมเราเดินยาวๆอ่ะยาวๆอ่ะต้องไล่กันอีกนานอ่ะ ขอลงไม่ทงโอเคสวยครับ50แน่ผมบอกอะไรเงี้ย50แน่ โอเคโดน อย่างเงี้ย50แน่อย่างเงี้ยผมบอกถ้า52มาทันนะ50แน่ มาดิ ค้ำนิดเดียวนิดเดียว โซโคมาเดตาเอาดิ ยังไงโถโถ เอ้ยไม่เป็นไรกูยืนอยู่เพื่อน <laughs> โคตรปั่นนะดูดิโคตรปั่นนะเป็นตัวที่เก็บธงโหดมากเว้ยเชื่อผมทุกคนธงกลางสายวิ่งยุคธงกลางมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคครับผมมาตอนสุดท้ายเราได้อาราบาต้าตอนเช้านะครับมึงล็อกด่านอีกไหมเนี่ยเฮ้ย โอเครอบนี้เราเจอเอามีบอทด้วยนะครับฝั่งนู้น <coughs> มี2คนไม่ใช่2คนคนเดียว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  มีฝั่งละคนนะครับบอทโอเคตามสุดท้ายทั้งทีเนาะไม่เป็นไรฮะ คนน่าจะนอนกันหมดแล้วครับก็นะครับผมเล่นเมื่อกี้ต้องขอบคุณตาเหี่ยวเลยนะคือพอผมได้สเปซปุ๊บเนี่ยตาเหี่ยวซ้อนแบบรวดเร็วนะครับ แต่ซ้อนช้าไปนิดนึงถ้าทันอีกนิดนึงผมว่าธงนั้นตาเหี่ยวน่าจะยืนได้ยาวๆนะครับ โคบี้ก็จะไปติดตรงตาเหี่ยวผมก็วิ่งเก็บธงสบายแล้วเมื่อกี้ไหม <coughs> นี่แหละ meta ใหม่มาแล้วสายวิ่งมันต้องไปธงกลางแล้วธงแรกก็ไม่ดึงกันแล้วเลิกดึงกันได้แล้วธงแรกอ่ะเข้าใจเปล่า สายโล่ก็ทรมานมันสายวิ่งไม่ไปดึงธงไม่หาที่ให้เขาเล่นใช่ไหม ไปธงกลางนะครับผม โอเด้งน่าจะมาก่อนนะตัวนี้ผมน่าจะดึงยากอยู่แต่ผมจะพยายาม โดน skill แน่เลย ยับโอ้โอเด้งเขาดึงก่อนนะผมไม่ได้แล้วต้องทงนี้นะทั้งนั้น โดนโอ้โดนด้วยเย็ดเคน่ากลัวจัด มันมาละ ดึงก่อนด้วย หลบ เดี๋ยวนะสักครู่สักครู่ปุ๊บโอ้โหทีเดียวตาย โอเคผมโดนอะไรเข้าไปวะเมื่อกี้แม่ตานี้มันตึงจังวะ แบบปุ๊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 บหาย ถ้าผมหลบหมัดอาไคนิ้วได้เมื่อกี้ผมน่าจะได้ธงขวานะผมอาจจะพลาดเองตรงเมื่อกี้ เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจะมากันเราใช่กดท่า2แล้วดึงธงแล้วครับชัวร์ได้แน่นอนนะครับ โอเคใครเจ็บไหมเดี๋ยวฮิวให้ ก็เจ็บ เดี๋ยวฮิวให้ใครนิ้วก่อน ฮิวสวยครับ ตรงนี้ลูฟี่อยู่อ่ะไม่ได้คุณลูฟี่อยู่ ช่วยก่อนมาละ อะไรกูเพื่อนมึงหลอนอะไรเนี่ยเพื่อน มึงก็ดึงให้มันเสร็จๆไปดิไอเวน <laughs> อ๋อโอเคโอเคมันอาจจะเป็นแผนของเพื่อนก็ได้แต่ว่าน่าจะตายแหละ เฮ้ยไม่ตายมันกดฮิวอ่ะโคบรีเอาเปล่าเฮ้ย นี่ไงโอ้โหเตะทีละพันนี่บูติดไปแล้วเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูว่าใครว่างให้เราฮิวบ้าง เดี๋ยวเราฮิวให้เพื่อนๆแต่ต้องไปซีคิวให้เซนโงคูนะครับเขามี skill heal ให้เพื่อนด้วย แต่ว่าต่อยอด skill โอเคฮิวสวยงาม โดนใครไม่รู้แต่ว่าโนดำอยู่ตรงนี้แม่งดูดแน่เลยเพื่อระวังให้ดี รอ skill แป๊บ เขาเรียกอุกกาบาตนะครับไม่ผมไม่สนใจผมเอาตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องไปสนใจที่บ้านก็ได้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราวนกลับไปเก็บอีกทีหนึ่ง โอเคครับ มีใครเจ็บไหมฮะอาไคนุไหวปะ อาไคนุที่เราเป็นคนเดียวใช่ไหมผมฮิวให้อาไคนุดีกว่า ฮิวก่อนขอฮิวสองโอเคฮิวสองที่ยังก๊อตไปละ ไปก่อนได้สวยงาม เดี๋ยวเราดึงธงคืนนะครับตอนนี้โอเด้งเขาก็ทำเกมให้อยู่นะผมก็ต้องทำตามเกมคืนมา ผมวิ่งที่บ้านสวยงามครับผมตอนนี้เกมน่าจะกลับมาเสมอนะ ถ้าโอเด้งไม่ไปตรงนู้นอ่ะ บูติดครับเยี่ยม ตัวนี้ใครคิดโดนเตะทีเดียวตายป่ะเคยโดนเตะทีเดียวตายป่ะ ไม่ตายไม่มันไม่แรงเลยวะทำไมเบาจังวะ ดึงโอเคสวย กด skill กันอุ้ยได้ปะเนี่ยชี้หายแล้วเอ้ยมาตามผมไอ้คนนี้ bot แน่เลยวะแต่ว่า 5-0 แล้วนะครับ เยี่ยมเยี่ยมอ้าวเฮ้ย ว่าจะจบ 5-0 ซะหน่อยปะเธอ โอเคครับผมก็โดยรวมโคบี้ก็ใช้ได้นะครับเรื่องการป่วนดึงธงอะไรพวกนี้แข็งแกร่งมากนะครับเพจทำมาโอเคนะครับมีลด damage ด้วยนะใช้ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะสำหรับตัวโคบี้นะมีรีเลือดตลอดเวลาถ้าโดนตัดเลือดเนี่ยอาจจะแย่หน่อยนะครับ คนเล่นเป็นก็ไปไล่ฮิวให้เพื่อนไปเปิด space นะครับหาธงหาอะไรอย่างนี้ก็เยี่ยมนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสสุ่มได้เดี๋ยวจะทำแนวทางใน rank ให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ โอเคครับก็ประมาณนี้กันสำหรับโคบี้นะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปของคินามอนนะครับก็รอชมได้นะครับผมไปละ เจอกันวัยรุ่น